ครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าเรามีฉายาในวงการขนมตาลว่า
ว่า
โตหอยสอยขนมตาล
คุณดูลองดูเลย
อืม
เออมันหอมจริง
อืมอืมอืมหอมมาก
พี่หอยจริงมันมันหอมจริง
เออมันหอมนะ
คุณง้อดมแล้ว
ไม่เป็นไรโอเค
หอมเฮ้ยมันหอมจริงๆ
เขาบอกเขาบอกว่ากินติดจมูกใช่ไหมกินติดจมูกเลย
ใช่กินเอางี้นะมันติดจมูกเลย
จริง
มันเหมือนติดปากด้วยติดปากด้วย มันเหมือนมันเหมือนได้กินไปแล้วด้วยครู
สงสารโตเอาโตกลับมาได้ไหมอ่ะ
เอา ดำเนินรายการสิครับคุณ
โจทย์นี้สองรุมหนึ่ง กรรมการมีสามคนครับมีพี่หอยครูเงาะแล้วก็โต ให้ลุงเลือกได้เลยอยากจะแข่งกับใครครับ
พี่หอย
ครับครูเงาะแล้วก็โตอยากแข่งกับใครครับ
โต
และโตครับเชิญครับมาครับ
มือดีของเรามือดีของเรา จัดการหน่อยไปลุมคนแก่นะพวกเราไป
บอกอย่างเดียวว่าทำให้เด็กมันดูสักนิดนึง
ลองทำความเข้าใจครับ
นี่ครับ
อ่า
ครับล่างสุดเลย
ถึงอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วอย่าเพิ่งปลดนะอย่าเพิ่งปลดนะ
นี่นี่เอานี่ออกก่อน
แล้วเราต้องเอาเอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกครับ
แล้วใครเอาออกครับ อ๋อต้องให้คนอื่นเอาออกให้อ๋อครับ
ครับ
แสดงว่าผมมีประโยชน์
<laughs> เป็นไงก็ได้ครับนี่
โอ้
นี่ไง
คือไม่มีประโยชน์แล้ว
ก็ได้ครับ
ตอนแรกมีประโยชน์แต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์
ลุงบอก
ดีมากครับ
รอผม
เขาจะได้รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์บ้าง
รอ
นี่นะเออคุณมีประโยชน์แล้วคุณซุป
ครับ
ครับ
คุณซุป
อ่ะใช่ไหมผมต้องเปิดให้พี่
มา เออ
พี่ต้องหงายขึ้นก่อนครับ
หงายขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนอ่าปั๊บแล้วผมเปิดให้
นี่
อ่าโอเค
นี่
โต๊ะบีบไว้นะครับหงายขึ้นมาก่อน
คุณโตคุณมาจากตรงนั้น
ครับ
ทางซ้ายเดี๋ยวผมจะมาจากทางขวา
ครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าเรามีฉายาในวงการขนมตาลว่า
ว่า
โตหอยสอยขนมตาล เขาไม่รู้หรอก ผมบอกเลยว่า เขาจะต้องลาวงการขนมตาลเขาบอกวันนี้แหละ
พอเจอสองลุมหนึ่งนี่อายเลย
ใช่
เราเรามีฉายาในวงการขนมตาลไหมครับเขาโตหอยสอยขนมตาลฉายาเรามีไหมครับ
มีครับ
ฉายาอะไรครับ
ลุงรัฐจัดขนมตาล
เอ้ย ตายแล้วลุงรัฐจัดขนมตาล โดนโดนโดน
นี่คือแมตช์หยุดโลกนะครับ
ครับผม
พร้อมนะครับ แมตช์หยุดโลกครับโลกทั้งโลกจะไปดูสิ่งอื่นนะครับ
ครับผม
แมตช์หยุดโลกนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เฮ้ย มันไม่เห็นออกแล้ว
หยุดครับ หยุดครับ หยุด หยุดครับ
น่าเกลียด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไม่ได้ด้วยหยุดไม่ได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวโดนเสื้อเดี๋ยวโดนเสื้อ
นี่ลุงลุงไม่ไว้หน้าโตหอยสอยขนมตาลเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขนมตาลพี่ทำไมติดกันเป็นแพงเนี่ย้
โอ
เออพี่ช่วยมาดูฝั่งนี้ว่าเขาทำยังไงฮะ
เมื่อกี้ผมยังบีบอยู่อันแรกอยู่ทำไมลุงรัดเสร็จแล้วอะครับ
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอ อ โตนี่ได้สามนะครับถ้าสมถ้าสมมติว่าเรานับว่าได้นะครับพี่หอยได้ไปหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หกพี่หอยได้หกรวม
แต่มันมันดูคุณมาดูฝั่งนี้กับตรงตรงนี้ดิ
อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อ๋อนี่ดีกว่า
มัน
มันคุ้มเนี่ยมันมัน
มันมันคุ้มไง
มันทะลักเลยครับ
อ๋อ
เออนี่ไส้ทะลักขนมตาลไส้ทะลัก
อ๋อตรงนั้นต้องมาเรียนรู้ทางนี้
ครับนอกจากตรงนั้น
อาลุ ครับ
มันยังมาตรงนี้เลย
ลุงลุงรัตครับเวลาเราอบเราอบนานไหมครับอบขนมตาล
สิบห้านาทีครับ
พี่หอยครับผมรบกวนขอมือพี่สิบห้านาที
อย่าเลยเอาจากตรงนั้นดีกว่าไอ้ตรงนี้น่าจะไม่ได้
ครับ
โอ้ยหอมมาก
แต่มันหอมมากนะครับ
ชัดเจนไหมพี่
ชัดเจนฮะ
ชัดเจนมาก
ชัดเจนหอมเอาคุณดู
เนี่ยพี่หอมพี่หอยลองดมดูเลยเนี่ยมันหอม
อืม
เออมันหอมจริง
อืมอืมอืมหอมมาก
พี่หอยจริงมันมันหอมจริง
หอมหอม เออมันหอมเนาะ
คุณง้อดมไหมครับ
ไม่เป็นไรคือโอเค
มันหอมมันหอมเฮ้ยมันหอมจริงๆกินกินแล้วค่อยอ๋อโอเค
เขาบอกเขาบอกว่ากินติดจมูกใช่ไหมกินติดจมูกเลย
ใช่กินเอางี้นะมันติดจมูกเลย
จริง
มันเหมือนติดปากด้วยติดปากด้วย มันเหมือนมันเหมือนได้กินไปแล้วด้วยครู
โอเคชัดชัดเจนชัดเจนชัดเจนขอบคุณมากครับพี่หอยและโตครับ
ชอบใช่ไหมชัดเจนฮะชัดเจนอืม บอกเลย
ครับ
บอกเลยติดจมูก
ขอบคุณครับ
แล้วพี่ซุปก็จะบอกว่าคาไมเตะ
คำไมเตะ
ใช่ค่ะเป็นการให้จดมือ
คำไมเตะแปลว่า ให้จดมือครับ
ใครจะกินหมูสะเต๊ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังใช่ไหม
คือให้เคารพกัน
โอ้ยไวใช่เรื่องกินเนี่ย
ใช่ค่ะ
คำไมเตะครับ
คาไมเตะค่ะแล้วก็เราก็จะจดมือ
ครับ ครับ
แล้วพอทั้งสองฝั่งจดมือทั้งสองฝั่ง
ครับ
พี่ซุปเห็นพี่ซุปก็จะสั่งว่าฮักเกี้ยว
ฮักเกี้ยว
ใช่
ได้ครับ
ใครอยากกินเกี๊ยวนะ
หักเกี้ยวหักเกี้ยว โตทำตามน้องครับ
ครับ
แล้วก็มองสบตากัน
เอาละครับ สบตานานๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทำไมเตะ
ฮะ
ใช่แต่อ๋อ โอ้ต้องลงต่ำขนาดนั้นเลยครับโอเค เอาครับ
จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ
ครับ
พร้อม ฮักคิว
เฮ้ย เมื่อกี้ น้องเขาบอกว่าจะชนแล้วนะคะ โอเคคิดว่ามันคงต้องดันกันนะครับ พอฮักคิ้วเนี่ยรู้รู้รู้ตัวอีกทีคือตัวลอยอยู่อย่างนี้
เหมือนเหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะเมื่อกี้
เข้าเอวเลย
เหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะ
รู้ตัวอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนใจฝ่อ
โอ้โหตาย
สู้ดิเราอะ
ยกเป็นถุงปุ๋ยเลย
เราอะ สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยก่อนแข่งนักกีฬาพูดถึงอีกฝ่ายก่อนครับพี่หอยอยากจะบอกอะไรกับน้องครับ
ไม่ต้องออมฝีมือ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
อย่างนั้นพี่กลับ
อ้าวพี่หอยดูน้องดูน้อง
เอาเลย
สบตากันก่อนครับ เขาไม่แตะ เต็มตัวนะครับ พร้อม พักคิว
เดี๋ยวนะ ต่อ พี่พี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันลอยมันลอยออกมาแทบจะไปชนตรงนู้นเลย
ให้พี่เปลี่ยนชุดก่อนขอบคุณพี่หอยพี่โตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ